สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องตอนนี้บ่าวต๋อยกกอกครับ ตอนนี้เรา YouTube ทำอะไรพ่อแม่พี่น้องนะโอ้โหทำไมเยอะแยะจังเลย
ยังไม่รู้อะไรเลย เอาหนูไหมเอาหนูไหมนุ่มนิ่ม
เอาหนูไหมครับ หนูไหมหนูไหมคะหนูไหมคะ
เอาป้าละป้าละบ้างดิ เปลี่ยนเป็นป้าละบ้าง
เอานะครับหนูครับหนู เอาหนูไหมคะเอาหนูไหมคะ
ไหนไหนไหนพี่น้อยไปไหน
สองร้อยร้อยห้าสิบตาชาญตาชาญมีฟาร์มด้วยก็เรื่องปกติเนาะเขาขายหนูพุกหนูอะไรเลี้ยง
พี่น้อยพี่น้อย
พี่น้อยมาขายหนู
พี่น้อยมาขายหนูสิ
ที่ว่าจะให้โตโน่ถามว่าโตโน่จะเอาหนูไหมอ่าฝากช่องโตโน่สตอรี่
อยู่นี่ก็รอรอรอเอาหนูกันใช่ไหมคะ
เอาเอาหนู
รอรอรอเอาหนูกันใช่ไหม
รอเอาหนูเออ
อะไรนะ
บอกให้ให้ช่องฟงเอาดีกว่า
เออใช่ใช่ใช่
เดี๋ยว โอ้โห
พ่อหนูมาขายเหรอ
ไม่ได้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 ยินแกพูดไหมเอาแม่มาต่อยไหมคะ จบเลย
ยังไม่ถึงแปดนาทีเลย
อ๋อเอาหนูไม่ค่าเหรอ
ไม่เกี่ยว เอาเอาแม่มาต่อยไหมคะ
พี่เคยดูไหม
นี่ความหมาย
เอาหนูไหมคะ
เอาหนู
ถ้าพี่ทำเองสองร้อย
เอา
ถ้าหนูทำให้สามร้อย
อ่า
เอาหนูไหมคะ
ถ้าหนูทำให้ร้อยห้าสิบ
ไหนไหนคนคนนนบอก
ถูกจังถูกจัง
ว่าทำให้อ่ะ
ครับผมทำให้ร้อยห้าสิบเอง
เออ
นี่ไงบาตอย
ครับผม
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่คือ
ทำให้
ฮาเฮ
เอาหนูไหมครับ
ถ้าหนูขนาดนี้แล้ว
ตาชาญเอาหนู
แล้ว
รูหนูจะขนาดไหน
ตาชาญเอาหนูมาขายสรุปแล้วครับ
ตัวละสองร้อย
ตัวละสองร้อยครับผม
น่ากินน่ากิน
น่ากินครับ
ทอดแล้วทอดใส่น้ำปลาแซ่บ
โอ้แซ่บนัวครับผม
ใจใจหาย
โอ้
สองฝ่ามือ
อะไรนะ
สองฝ่ามือ
หนูหนูเข้าฝ่ามือเลยเหรอ
ตกใจหมด
สองฝ่ามือ
สองฝ่ามือ
ฝ่ามือปิดไม่มิด
อ้าว
อะไรมาอีกแล้ว
ก็หนูไงหนูหนู
เอาหนูนะหนูนะ
พี่อ๋อบ้านบ้านพี่อ๋อหนูหนูตัวใหญ่ไหม
ใหญ่ครับ
โอ้
เฮ้ยอะไรวะ
ใหญ่ใหญ่
เอาเอาตกลงใครจะซื้อไหมนี่
อ้าวพ่อพ่อค้าหลบเลย เพราะว่ารู้ตัวจริงมา
ซื้อหนู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว FC บอกเที่ยวหน้าจะชาญจะไม่มาแล้ว
ถ้าหนูขนาดนี้รูจะขนาดไหน
ใช่ไหมใช่ไหม
ถ้าหนูรู้เอ่อถ้าหนูตัวเท่านี้รูหนูจะขนาดไหน
อ้าวไหนเอาหนูมาดูดิ
มันเล่นหนูหนูมาดูดิ
อะหนูมาดูหนู
เดี๋ยว
หนูตัวเท่านี้
เออรูหนูจะขนาดไหน
หนูใหญ่ไหมส้มแม่
ช่วยคนละตัวสองตัวก็ตาก็จะมาขายบ่อยๆก็ประมาณแปด
เอาหนูครับตกลงใครจะซื้อนี่
เพราะเพราะเพราะช่างแล้วมัน
ตกลงใครจะซื้อ
เกือบกิโลนะ
ใครซื้อไหมเนี่ย
แต่ยังยังไม่ได้ถอนขนนะ
ท่านท่านท่านเหมือนเหมือนเหมือนขายทุเรียนนะ
แต่แต่ถอนขนแล้วมันมันก็จะลดลงมา
เหรอเหรอใส่ถุงไว้ให้ผมเลยตาสองสองตัว
แม่จับ
ตัวตัวละสองร้อยนะ
โอ้ใครจะซื้อใครจะซื้อ
ไว้แล้วไงว่าผมจะเอา
เดี๋ยวต้องรอดู
ตามา
ไปไป
อะไรนะมาต่อยว่าไงนะถ่ายกันเองนะนี่
เล่นกันเองนะ
เอาอะไรนะ
โอ้
เอาหนูไหม
ตัวเท่าไหร่จ๊ะ
อันนี้เหรอคะร้อยแปดสิบค่ะ ถ้าหนูทำให้ก็
เอาร้อยแปดสิบเลขกลับหัว
ทำเองก็ร้อยแปดสิบ
เลขกลับหัว
พี่ทำเองนะ
ตาจันตาจันไม่อยากขายแล้ววะมาโฆษณากันเด้งเละตุ้มเป๊ะเลย
พากันติดเหลืองทั้งหมดเลยนะครับ
เอา
แล้วก็เอา
อันนี้ลุงจิมมี่นะ
อันลุงจิมมี่นะ
ของลูกจิมมี่สองตัวนะครับ ของลูกจิมมี่สองตัว
ตาชาญหนึ่งตัวอีกอ่าพี่อ๋อช่วยตาชาญอีกหนึ่งตัวขอบคุณนะครับ
อ๋อพี่อ๋อชั่วจะชานหนึ่งตัวครับผม
อะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ราชินีถือตัวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวมามามาข้างหลังคงคงให้ลูกสาวมาขายมั้งหลานสาวมาขายก็ได้นะห้องเนาะ
ไม่ไม่ไม่ถ้าคนอื่นมาขายผมไม่ซื้อผมจะซื้อของตาชาญ
โอ้ที่คนตาชาญขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ได้หนูแล้วค่ะ
อ่าได้หนูแล้วค่ะ เอ้าพอเลยทีนี้
ก็ชอบกินอยู่ ถ้าไปบ้าน
ตาชาญเอา
ที่บ้านที่บ้านผมก็ทำ
หนูมาขายนะครับ
ว่า
หนูพุกเฮ้ยหนูอะไรนะหนูนาเหรอหนูนาครับ
สองตัวครับสองตัว
เอาไว้บาทไป
เอา
เออซื้อบ่หนูน่ะ
ชื่อว่าหนูน่ะเอาชื่อว่า
หนูนี่บ่ต้องซื้อ
เอาชื่อว่าหนูน่ะเฮ้ยพี่พี่พี่ต่อ
เพิ่งมาใหม่เพิ่งเห็น
อยากได้หนูแล้วครับ
อยากได้หนูอยากได้หนู
อาตาชาญตาชาญมีคนถามว่าหนูมีขนไหมครับ
เอา
เอา
หมดแล้วครับ
เอา ถอนหมดแล้วนะ
เอามีใครซื้อมั่ง
เอาตัว
ตาชาญ
หลายขนาดนะครับตัวนี้
ร้อยห้าสิบใหญ่มากแล้ว
มีแค่นั้นครับ
ค่ะร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
เอาไปทำอะไรกินได้มั่งครับหนูนี่
ออมปิ้ง
จ้า
กิน
อ่าปิ้งขัว
จ้าสุดท้าย
เอา
ภาษาภาษาขายหนูครับภาษา
สุดท้ายได้แฟนรออันได้ได้แฟนสวย
โอ้ยได้แฟนรออีหลีได้แฟนรออีหลีภาษาหนึ่ง
เอาเปลี่ยนเปลี่ยนมีเปลี่ยนมีเปลี่ยนมีเปลี่ยน
บอไม่ได้เปลี่ยนดูเฉย
ภาษาขายหนูหน่อยนะขายหนูหน่อยขายหนูหน่อย
ๆขายหนูอย่างนะ
ขายหนูหน่อยนะขายหนูหน่อยดิ
มันเบิดเลย
ขายหนูหน่อยอ้าว
ขายหนูหน่อย ขายหนูหน่อย
ขายในโฆษณาเหมือนในโฆษณา
ขายบ่เป็นขายบ่เป็น
ตัวตัวใหญ่ตัวใหญ่
ขาย
ภาษาภาษา
ภาษา
โฆษณาไม่ถูก
ภาษาแรกแรกเนี่ย
เอาหนูไหมคะนี่นะ
เอาหนูไหมคะ
อ๋อ
เออ
เอาหนูไหมคะวันนี้
เออ เอาหนูไหมคะว่าสันโฆษณาเนี่ย
ไม่รู้จริงเลยไม่รู้จริงอ๋อเลยอะโอ้โหสนุกสนานนะ
เดี๋ยวแลกเงินให้
โอ้รักทรัพย์ค่ะตารักทรัพย์
ตัวหนึ่งครับตัวหนึ่งก็ก็แกมีมาสี่ห้าตัว
มันอยา
พี่มี่พี่มี่สั่งมาหมดแล้วหมดแล้ว
เอาละเอา
เหลือตัวสุดท้ายแล้ว
เหลือตัวสุดท้ายนะครับ แฟนหล่อภาษา
โอ้สิบเอ็ดนาทีแล้ว
ไปทำอะไรลูกกินมาแต่ตัวใหญ่ๆเนาะ
เอาไปเลี้ยง
อืม
กินจะไปเลี้ยง
ท้อง
หนูไหมคะ
เอาไปออม
ผมพ่อแม่พี่น้องเอาหนูไม่ค่านะครับอืม
โอ้ยกินนี่เลย
ทายเจ้านะคนงูนี่หนูใหญ่หนูใหญ่แปดขีดได้นี่
อืม
ใหญ่ตัวละแปดขีดเกือบกิโล
สองร้อย
ค่ะจะเบิ่งดูเหมือนสองมือข่อยพุ่นน่ะ
ภาษาไปทำอะไร
ห้าร้อยครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ออมออมออมใช้พัก
ขอบคุณ FC ตาชาญทั้งหมด
ที่เล่าเนาะ
ครับช่วยซื้อหนูนะครับ
ได้ซื้อหนู
ช่วยช่วยซื้อหนู
ไม่ตกกลางร้อยแปดสิบ
ลุงจิมมี่กินด้วยคุณชาวรัตน์ได้ยินเสียงก็จำได้เอาไปเรียก FC มาให้
ย่างเดี๋ยวย่าง
ภาษาพอดีได้บอก
มันไปปิ้งไปย่างหรือเปล่าภาษาได้แล้วภาษาเดินเลย
บางมือก็เฮ็ดสิบตัวบางมือก็เฮ็ดหกตัวแต่ขายอยู่เรื่อยเด้
อืมอืม
ขายอยู่เรื่อย
โอ้
บ่เขาเจ้ามาถามเขาเจ้าสร้างมาว่ามื้อนี้เฮ็ดหนูให้เด้อเฮ็ดหนูให้เด้อ
อ๋อ
หนูไม่ค่าเนาะขอบคุณตาชาญมากครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณตาชาญและขออนุญาตถ่ายด้วยเด้อ
เรียก
ขออนุญาตถ่ายเลย
เขาเป็น YouTube พันใหม่แล้ว
ครับโอ้
เออเออ
ตาถ่ายเราได้ใช่ใช่ใช่ต่างฝ่ายต่างถ่ายกัน
แล้วดีใจไหมวันนี้มาวางปุ๊บเรียบร้อยเลย
โอ้ได้ได้เยอะเลย
เดี๋ยวน่าจะมาขายอีก
พรุ่งพรุ่งนี้มาขายอีก
ไม่ใช่ขายบ่อยก็ไม่ดีนะ
อ้าว
คนปล่อยให้จะสิบวันหรือยี่สิบวันเขาเออ
เยี่ยมเยี่ยม
มีคนสั่งก็คนไม่ขาย ถ้าอะไรก็กินบ่อยๆมันมันมันจะไม่อร่อยนะ
อืม
นานๆกินครั้งหนึ่ง
เออ
เหมือนกับอะไร
แต่หนูขาวก็กินได้ทุกวันเลย
ฮะ
หนูขาวก็บวกกินได้ทุกวันเลยนะ
ไม่ใช่เรากินไม่ได้
เอ้าหนูก็
พูดอย่างนั้นไม่ได้นะ
เอา
ถ้า
เอา
ถ้ามีอะไรอยู่ตรงนี้นะโอ้โห
นี่ขาวขาวขาวนี่พี่อ๋อ
ใหญ่ให้
พี่อ๋อว่านี่ขาวขาว
นี่ว่ามันมันขาวไหมขาวไหม
ขาว
อวบไหม
หัว
อ่ากินตรงไหนเนี่ย
ผิดตรงว่า มันขาวๆบวบนะ
ว้าว
มันมีในในคำพูด
เอ้า
โอเคครับ
เอาครับผมโอเคพ่อแม่พี่น้องนะครับ ผมตาชานก็ขายหมดแล้วนะครับ ผมพ่อแม่พี่น้องนะขายหมดแล้ว
อาจารย์ผมถามหน่อยหนูนี่เวลาไปทำกับข้าวเนี่ย
เสร็จภายในห้านาที
ทำอะไรอร่อย
โอ้
ทำอะไรกินได้บ้าง
ผัดเผ็ดออม
อ่า
เออย่าง
เออ
ขายหมดภายในห้านาที
ผัดเผ็ด
ย่าง
ย่าง
ผัดเผ็ด
เออ
อร่อย
คั่วคั่วแบบบ้านเรา
เออแล้วก็แล้วก็คั่ว
อืม
ใส่พริกแกงตะไคร้ข่า
ครับเออเออ
ตาม คั่วหนู
นัว
อ๋อคั่ว
ออมออมก็ได้บาทนี่
ออมเออออมออมเนาะ
อืม
ออมก็ได้
ออมได้เลยออมก็แซ่บอยู่
ทำได้หลายอย่างทำได้หลายอย่างบาทนี่ไปฟักหมกใส่ปีกล้วยบาท
เอ้า
เออหมกกับปีกล้วย
นี่น่าสนกันนะ
แกงนัว
เฮาฟักฟักแล้วก็เอาไปใส่พริกใส่หยังแล้วก็ห่อหมกหมกหนึ่ง
ครับ
ขายหมกละยี่สิบบาท
โอ้
ตาเฮ็ดไปขายบางกกตูมสมัยยังบ่ทันเลยยังบ่ทันได้มีหยังน่ะไปขายหนูนี่แหละ
อืม
ขายหนูขายหมกหนูขายหมกปลาเฮ็ดหนูมือละสิบตัวไปขายขายตัวละร้อยตัวละแปดสิบตัวละห้าสิบบ่พอกันจังได้เลี้ยงหนูอืมเลี้ยงหนูมาเท่าซุมื้อนี้เลี้ยงหนู
โอ้
น่าสนเนาะตาเนาะ
เฮ็ดไป
มกใส่หยวกหนึ่งเอาเป็นหนึ่งเนาะบัดนี้
หมกใส่ปีกล้วยจ้ะ
คือแซ่บคือแซ่บ
แต่ว่าจะใส่ใบมะกรูดเขาเจ้าตีเขาจะว่าบางคนบ่มักใบมะกรูดใส่ผักอีตู
อืม
ตูแซ่บ
อืมเอ้ามีสูตรครับมีสูตร
หลายอย่างหมกออมย่างผัดเผ็ดคั่วแต่โดยมากเขามีแต่ขัวหนูแถวบ้านเขาโกะขัวหนูกินหยังมันนี่ขัวหนู
อืม
ใส่น้ำหน่อยๆนะเฮ็ดให้มันสุกอบอบให้มันเหลือน้ำหน่อยๆนะเขาว่าขัวหนูนะ
อืม
ออมน้ำที่ได้จังน้อย ถ้าขัวหนูน้ำที่จังน้อย ถ้าผัดเผ็ดมันจะมีพริกแกงมีอย่างน้ำนะ
ย่างแล้วย่างดีแล้ว
เออ
ย่างแซ่บเลย
อันนี้นะเขาไปหมักมันย่างมันเป็นหมักซะก่อนเด้หมักใส่รสดี เออหมักใส่รสดีเขาเขาเขาหมักไว้จักชั่วโมงสองชั่วโมง แล้วเอาไปย่างมันไปย่าง มันสิกรอบมันสิแซ่บหนังมันก็สิแซ่บ
ครับ
วิธีถอนขนกะแตะเก้าเนี่ยเฮ็ดเฮ็ดบ่งามคือนี่เด้บัดซุมือนี่เอาจุ่มน้ำห้อนคือไก่นี่คือลวกไก่นี่
จุ๊บเป็นๆวะตา
เอาขามันซะก่อนหน่อยให้มันตายซะก่อนขามันซะก่อน อืมขามันแล้วก็
จุ่มน้ำหอนคือไก่
กองไว้ก็เอาจุ่มน้ำร้อนน้ำร้อนเดือดแล้วก็
ลกขน
จุ่มว่างไว้ว่างไว้เขาก็ลูบลูบลูบขนมันออก ออกจากหาเขาก็มาล่นมาล่นไฟหน้อยนึงล่นให้ขนหน่อยมันออกนะ
ค่ะ
ให้ขนหน่อยมันนะเขาก็มาคั่วคั่วก็เอาเครื่องในมันออก มันยังบ่เน่า
ค่ะ
แยกต่างหาก
โอ้ขอบคุณหลายๆค่ะตา
ครับ
โอ้ขันบอกก่อนก่อนเลยเนาะตาเนาะ
ครับผมขอบคุณครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ
กี่ตัวเมื่อกี้มาเอามาเอามากี่ตัวแล้วตา
ขายคนเคยเฮ็ดเนาะ
ตาก่อนสิสั่งกับขายกิโลแต่บัดนี้สั่งกิโล
อ่ะเดี๋ยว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  บอกวิธีขอถอนขนหนูหน่อยครับ
ลวกน้ำห้อนน้องหันแล้วว่าคาแล้วก็ไปลวกน้ำห้อน
ตอนคนหนู
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้คง
มันมันก็บ่ยากเนาะ
โอเคนะครับ
จบเพียงนี้ก่อนนะครับ อย่าลืม
คลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ผมพ่อแม่พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ผมกดติดตามบ่าวต๋อยกกอกด้วยนะครับ ผมพ่อแม่พี่น้องเอ่อกดกระดิ่งนะครับ ผมขอบคุณที่แวะเข้ามาชมบ่าวต๋อยกกอกนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ